เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นักท่องเที่ยวล้นทะลักในช่วงวันหยุดยาว เพื่อชมความน่ารักของสัตว์ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นางสาวฐิติรัตน์ ตะวันวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ได้เปิดเผยว่าในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา แม้ว่าจะเป็นเวลาหยุดที่สั้นๆ แต่ได้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาเที่ยวชมมากกว่า สามพัน คน ซึ่งได้มาเยี่ยมชมความน่ารักของสัตว์ป่าที่มากกว่าร้อยชีวิต และยังมีสัตว์ป่าที่หายาก พร้อมกับชมกิจกรรมต่างๆของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งกิจกรรมนั่งรถชมสัตว์กลางวัน และยามค่ำคืน โดยการนั่งรถชมสัตว์นั้นจะแบ่งออกเป็นสองโซน โดยโซนแรกจะเป็นโซนของสัตว์กินพืช ซึ่งท่านจะได้สัมผัสกับเหล่าสัตว์น่ารักมากมาย โซนที่สองเป็นโซนของสัตว์นักล่าที่หาชมได้ยาก นอกจากนั้นจะเป็นการแสดงของเหล่าพยัคฆ์เสือโคร่งและสิงโต นอกจากนั้นยังได้สัมผัสการดำรงชีวิตของเหล่าสัตว์ป่า โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ร่วมแสดง ซึ่งไฮไลท์คือเสือจากัวดำน้ำ นอกเหนือกิจกรรมเหล่านี้แล้ว ท่านยังเดินเล่นชมสัตว์รอบๆทะเลสาบ ซึ่งมีระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ท่ามกลางบรรยากาศที่เขียวขจี ส่งศักดิ์พรหมเอี่ยม วลิศราทินนา นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน